เออฝ่าบาทหยุดทำไมพะยะค่ะ
เจอเสาไฟฟ้าแรงสูงซะแล้ว อยากมีเมียซะแล้วว่ะสเตฟาน
อยากมีเมียเอาขอบคุณครับ
เปลี่ยนชื่อได้ไหม
ทำไมอยากให้ชื่ออะไรกันแน่ให้ใครบ้างครับ พี่แบงค์กับบาสเอาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาให้สองคนนะ เอาแก้วไหน
เอาแก้วที่น้ำแข็งเยอะกว่า ไปรางวัลก่อน
เอาน้ำแข็งเยอะกว่ามันก็เหมือนกันนะฟาบาทขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันก็เหมือนกันแล้วจะให้เลือกทำไมวะฮะ
ก็จะได้จำถูกไงว่าอันไหนแก้วไหนของหม่อมฉัน
เอาแก้วที่เป็นน้ำอัดลมอ่ะ
ขอบคุณครับ เขาก็เอาไปสิขอบคุณครับผมครับเออฝ่าบาทเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะพระองค์ท่าน
อยากมีเมียว่ะ
อยากมีเมีย
ใครก็ไม่รู้
แซวเขาว่าเป็นเสาไฟฟ้า และอีนั่นน่ะหมายืนเยี่ยวก็เสาไฟฟ้ากันเนี่ย เตี้ยเลยมึงไปยืนคู่กับเขา
ปากคอเนี่ยนะ
ปากผมไม่ดีผมขอโทษครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
เออ ทำไม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเผอิญเอ่อเจ้านายผมถูกใจคุณผู้หญิงทั้งสอง
โอ้ยเสียเวลาเวลา
ขอบคุณแม่พรครับขอบคุณด้อม
ใจเย็นครับคุณคุณอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับคุณอาจจะเป็นคนโชคดีก็ได้ใครจะไปรู้ไม่นานทั้งสองคน
ด้อมเด็กมาเสียงหวานด้วย
โชคดีไง
แป๊บหนึ่งครับ
เห็นไหม
สวย แต่พระองค์ท่านบอกว่าอยากมีเมีย
เจอครั้งแรก
ถูกใจเลย
โดนใจมากเลยว่ะ
โดนใจเออฝ่าบาทอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเพิ่งจะมาห้าวปีนี้เนี่ย
เอ้า ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ใช่
เพิ่งจะห้าวปีนี้
ทำไมอ่ะ
แล้วเก็บมาทำไมตั้งสิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี
ก็นั่นแหละยี่สิบกว่าปีเก็บมาทำไมเนี่ย
ทำไมมีปัญหาอะไรฮะ
มันผิดปกติผู้ชายเขา จริงๆสิบสองสิบสามนี่คือเขาก็ไอ้นี่กันแล้ว
ไอ้นี่กันแล้วคือยังไง
ก็ดูอย่างหม่อมฉันเนี่ยพวกหม่อมฉันนะสิบเอ็ดสิบสองนี่ก็ตาเหลืองกันแล้ว
ถึงว่าเป็นตาดำเหลือหน่อยหนึ่ง
ทำงานเนี่ยเล่นลิเก
อ๋อทำงานหนัก
ใช่ไหมครับ
เออ
ชอบคนไหนเดี๋ยวเข้าไปคุยให้
ถามไม่ได้ชอบคนไหน ถามไม่ได้ยังไงเนี่ย
ก็อยากรู้ไงเอาคนเรามันสเปคคนเรามองไม่เหมือนกันคนนี้สวยคนนั้นไม่สวยพระองค์ท่านอาจจะมองอีหัวฟูสวยก็ได้ ใช่ไหม
ไม่คนนั้นสวยเกิน
สวยเกิน
เอื้อมไม่ถึงแน่ เพราะอะไรไหมไม่ต้องเอื้อม
อยู่รักแร้ผมฉัน
ขอคนนี้เนี่ยสง่าเนี่ย
คนนี้ได้เดี๋ยวมองฉันไป
คนแรกนะ
คนแรก
เข้าไปเคลียร์เลย
ได้
อย่าให้กูผิดหวังเข้าใจไหม
รอสักครู่เอาหางแช่น้ำไปเลย
อะไรหางอะไรของมึง
ใจเย็นๆเนี่ยเออ
อะไร
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
เออคือถ้าเกิดว่าไม่เป็นการรังเกียจผมขอเวลาสักครู่หนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะเวลาฉันเหรอคะได้สิ
ไม่ใช่ครับคุณจะคุยกับคนนู้น
กับน้อง
ใช่ครับ
กับน้องฉัน
ใช่ครับ
โอ้รูปร่างเขาจะคุยด้วยเนี่ย ระวังนะหน้าตาไว้ใจไม่ได้
สวัสดีจ้ะ
ไว้ใจผมได้ครับผมเป็นคนดีครับสวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีจ้ะ
โอ้โหคุณน่ารักจังเลยคุณสวยจังเลยไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงเนี่ยมีชื่อว่าอะไรครับ
ขอบใจจ้ะ ชื่อการะเกดจ้ะ
ชื่ออะไรนะ
การะเกด
กาลเกต
จ้ะ
รูปก็งามนามก็เพราะรอสักครู่นะครับ บาบา เขาเขาชื่อกาลเกต
ฮะ เหม็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เขาไม่ได้เหม็นเหม็นที่ไหนล่ะผู้หญิงอะไรจะมาเหม็น
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจเลย อยู่ข้างหลังกินอะไรยัง
แสดงว่ากินมะม่วงไม่ได้ปอกเปลือกแน่กินแบบนี้
ยางมาติดฟัน
ชื่ออะไรนะ
ชื่อกาลเกตเดี๋ยวนะ ใครครับ อ๋อประกาศรถได้ครับ อะไรรถ
ว่าไง ไหนอ่านดิ หนึ่งเจ็ด อ่ะ
หนึ่งเจ็ดที่ไหนแล้วไม่ใช่
เลขเมียเจ็ด
ขอไข่เอาเอา ขอไข่งองูนะครับเก้าเก้าเจ็ดห้านะครับ
อุบลราชธานี
ขยับรถด้วยนะครับ
ตอนนี้รถของท่านเหลือล้อแค่สองข้างนะครับ รีบรีบไปขยับด่วน
ไม่ไม่ใช่ก็ปกติแหละไปขยับนะครับ
อีกรอบหนึ่งทะเบียนรถอะไร
ครับ เก้าเก้าเจ็ดห้านะครับเก้าเก้าเจ็ดห้าขอไข่งองู
ขอไข่ งองู
อุบลราชธานีนะครับขยับรถด้วยครับ นั่งเงียบขนาดนี้น่าจะกลับบ้านไปแล้ว
เขาอาจจะอยู่ข้างนอกก็ได้
เอาเหรอ
โอ้โห ไปไปรีบไปเคลียร์การะเกดให้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว กาลเกตเออ
บอกเขาเลยบอกเขาเลยเร็วๆสิวะ
ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับใครครับอ๋อสอนรามครับ
นี่ไม่ เจ้าของรถหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ เขาเดินมาให้รางวัลนี่ก็ตลกจริงๆเชียวพระเอกคนนี้
ขอบคุณน้องอาย
ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับพระเอกสอนราม แค่คนเดียวครับ ผมอามครับผมหยอกเล่นครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเขาก็ใจเย็นเดินกลับไปนั่งที่เหมือนเดิม
อ่านเร็วๆสิ ไป
เออคุณกาลเกตขยับรถเอ้ยไม่ใช่
อะไรเนี่ย
ก็เคิร์มไม่รั่วเออคุณกาลเกตครับผมจะบอกอะไรให้นะครับคุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีแล้ว
ทำไมอ่ะจ๊ะ
ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกนะครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้กำลังจะมีรถมาเกยคุณแล้วครับ
เฮ้ย สเตฟาน
อะไร
เขาเรียกราชรถมาเกย
ราชรถ
ราชรถมาเกยรถเกยก็ตายสิ
เออวะ
ราชรถมาเกย
ตอนนี้มีราชรถจะมาเกยคุณกาลเกตแล้วนะครับ
หมายความว่ายังไงล่ะจ๊ะ
เห็นไหม คนที่ยืนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แยกเขี้ยวชุดสีเหลืองๆเนี่ย เห็นไหมหล่อไหม เขาชอบคุณกาลเกต และรู้ไหม คุณกาลเกต เขาเป็นเจ้าของแผ่นดินที่คุณยืนอยู่ด้วยนะครับ เขามีนามว่าองค์ราชบุตรขวานฟ้า หรืออีกในนามหนึ่งองค์ราชบุตรสองเม็ด
สองไฝ โอ้โหเอ้ย
ก็มันมีสองเม็ดไหมล่ะ
เออสองไฝนี่ไปเรียกสองเม็ดไม่สง่าเลย
ไม่ทางอ่ะขอประทานอภัยนะเชิญ
จะหล่อเท่ซะหน่อย
หม่อมฉันเคลียร์ให้แล้วพี่ค่ะ
เคลียร์ให้แล้วเหรอ
เคลียร์ให้แล้ว
เรียบร้อยนะ
ครับเรียบร้อยครับลุงหลุยสวัสดีครับ
ขอบคุณจ้า
ระวังนะ
ขอบังคมด้วยเพคะ
เดี๋ยวที่เหลือกูจัดการเอง
ค่อยๆนะ
ชื่อกาลเกตนะจ๊ะ
เพคะ
รูปก็งามนามก็เพราะ น้องกาลเกตคงจะรู้จักพี่แล้วสินะ พี่ให้นามว่าองค์ราชบุตรขวัญฟ้า หรือที่ใครๆเขารู้จักกันในนามขององค์ราชบุตร สองไฝ ถ้าไม่เป็นการรังเกียจ น้องกาลเกตจ้ะ มาเป็นเมียพี่เถอะ
หยุดนะเพคะ พระองค์ท่าน นี่น่ะเหรอเพคะองค์ราชบุตร ทำไมทำกิริยามารยาทมักง่ายแบบนี้ล่ะเพคะ อ๋อ หรือว่า อเนกลาภเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าเพคะ
ก็ไม่ทุกคนหรอกพี่เจ้าชู้น้อยที่สุดอะ เฮ้ย นายทีมคอหอย
อะไรมีอะไรกับฟาบาท
สบายใจอะไรมานั่งดูดน้ำหน้าเวทีเนี่ย
ก็ใจเย็น
ไม่ได้ยินหรือไงเขาด่ามึงว่ามักง่ายเนี่ยนี่บอกว่าไปเคลียร์ให้แล้วไง
โอ้แล้วพระองค์ท่านคิดได้ไงเนี่ย คิดได้ไงว่าผู้หญิงเนี่ยจะเชื่อหม่อมฉัน โอ้ขนาดพ่อหม่อมฉันดุเนี่ยผมตะป๊อกยังไม่เชื่อหม่อมฉันเลย
แต่ป๊อกเขาจะเชื่อลูกไงเล่าเขาเชื่อผู้หญิงอย่างเดียว
อมยิ้มอมยิ้มโอ้โหหล่อหล่อตาย
ยังมา สรุปคือยังไง
เขาไม่ชอบ
คุยคุยไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ก็คุยแล้วเขา
ต้องจัดการเอง
จัดการเองเลยฝ่าบาท ค่อยๆคุยกับเขา
ครับรถมาอีกแล้ว
รถมาอีกแล้ว
รถมาเกย
ครับขอบคุณครับ
อ่านเลยอ่านเลยทะเบียนรถ
อะไรมองไม่เห็นเนี่ย
หก
ตัวอะไร
กอไก่ชกระเชอ ห้าสองหกเจ็ด หกกอไก่ชกระเชอ ห้าสองหกเจ็ดนะครับจอดอยู่ที่โรงเรียนทะเบียนกรุงเทพมหานคร
อ้าวเดี๋ยวมาไปไหนอ่ะขยับรถ นี่แกนั่งประคองเบาหวานไปเฉยๆแต่ป๊อก
ทำไมมาทะเบียนรถกรุงเทพอ่ะ
ไม่รู้เขาเด็ก
มากับผู้หญิงเหรอ
เด็กเขามาส่ง
ใช่หรือเปล่ายังไงขยับรถด้วยนะครับรถจอดอยู่ที่โรงเรียนนะครับรีบไปตอนนี้เลยนะครับ
ขยับรถได้นะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเองใช้ไม่รู้เรื่องเลย
พงท่านจัดการเลย